อันยอง วันนี้นะครับมีวิตามินท็อปฮิตหนึ่งตัว ก็คือตัวที่ชื่อว่า astaxanthin นะครับ เป็นวิตามินที่เดี๋ยวนี้เริ่มดังขึ้น คนเริ่มซื้อกันมากินกันมากขึ้นนะครับ มารู้จัก astaxanthin เขาหน่อยว่า astaxanthin เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ astaxanthin นะครับเป็นกลุ่มของวิตามิน A ที่เรียกว่ากลุ่มของแคโรทีนอยด์นะครับ ด้วยลักษณะของมันละลายได้ดีในไขมัน มันก็จะแทรกซึมมาในเซลล์ไขมันต่างๆของเราได้นะครับ อันดับแรกเซลล์ไขมันที่ขนาดใหญ่ที่สุดของเราก็คือสมอง ก็มีรายงานของ astaxanthin ในการบำรุงสมองนะครับ แต่ก็ให้รู้ไว้เลยว่าสมองอยากจะฉลาดขึ้นกินวิตามินตัวเดียวอาจจะไม่ได้ฉลาดนะครับ ซื้อวิตามินอย่างเดียวกินไม่ดูแลไม่ออกกำลังกายไม่ดูแลการกินก็คือโง่ขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะต้องกินวิตามินคู่กับการออกกำลังกาย อันที่สองนะครับ astaxanthin เหมือนวิตามิน A บำรุงสายตาทำให้สายตาเราดีขึ้นนะครับ แล้วก็ บำรุงเรื่องของจอประสาทและภาพของตานะครับ แต่ก็ไม่ได้แก้ภาวะของกล้ามเนื้อตาล้านะครับ จากการดูคอมพิวเตอร์และมือถือนานๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับที่โด่งดังที่สุดก็คือเขามีเคลมกันเรื่องของผิวว่ากินในการป้องกันแดด ป้องกันแสงแดดได้นะครับ แต่ว่าการกิน astaxanthin นะครับงานวิจัยก็ทำโดสที่ สิบสอง มิลลิกรัม เขาพบว่าป้องกันการอักเสบที่บริเวณผิวหลังจากไปโดนแสงแดด นั่นแปลว่าเป็นการอักเสบไม่ใช่กินแล้วผิวขาวขึ้นนะครับ ต่างกันนะครับ กินแล้วผิวขาวเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า astaxanthin เป็นรงควัตถุสีส้มแดง ดังนั้นการกินเข้าไปเขาก็จะไปฝังตามใต้ผิวหนังให้ออกเฉดสีออกเป็นสีน้ำตาลแดงได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการรับประทานมากเกินไป เราเจอ astaxanthin จากอาหารได้จากไหน เราเจอในกุ้ง เราเจอในเคย เราเจอในสาหร่ายพวกของฮีโมคอคคัสนะครับ เป็นกลุ่มของสาหร่ายสีน้ำตาลแดงนั่นเองนะครับ เอาละหลังจากเรารู้ประโยชน์ของเขาแล้ว ใครบ้างที่ควรระมัดระวังในการกิน astaxanthin นะครับ คนที่มีระดับฮอร์โมนเพศชายผิดปกติ มีรายงานถึง astaxanthin นะครับ มีผลต่อเอนไซม์บางตัวที่มีการปรับฮอร์โมนเพศชายของเราเอง ดังนั้น กลุ่มนี้ที่ต้องระมัดระวังนะครับ อันที่สองนะครับ กลุ่มคนที่มีการแพ้พวกของอาหารทะเล ถ้าแหล่งที่สกัด astaxanthin มาจากอาหารทะเลด้วย คนไข้กลุ่มนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อไปนะครับ กลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่องของ ระบบ ขับถ่ายนะครับ บางที astaxanthin ที่เป็นน้ำมันแล้วเรากินในปริมาณเยอะไปนะครับ ก็อาจจะมีผลรบกวนระบบการขับถ่ายได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เรื่องของการกินคู่กับยา anticoagulant นะครับ หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือด อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะ astaxanthin อาจจะมีผลเราเรียกว่า drug interaction คือการตีกันโป้งกับยาได้นะครับทำให้มีประสิทธิภาพของยาเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เกิดทุกคน แต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้ในคนที่เป็นภูมิคุ้มกันไวเกิน หรือว่าคนไข้ที่ภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง อันนี้นะครับ astaxanthin มีฤทธิ์ต่อระบบภูมิคุ้มกัน ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง อาจจะทำให้โรคที่เราเป็นอยู่เป็นมากขึ้น ดังนั้นก่อนกินถ้าเราไม่มั่นใจเรากินยาใดอยู่ หรือเราเป็นโรคประจำตัวใด ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนรับประทานนะครับ เพื่อที่จะได้ประโยชน์ในการรับประทานที่ดีที่สุดนะครับ เอาล่ะ หลังจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกใหม่ครั้งหน้าว่ามาดูว่าเราจะมีเรื่องอะไรมาคุยกันอีก มีวิตามินตัวไหนมาอัปเดตกัน หรือมีอาหารตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ บ๊ายบาย